ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลงป่าคาเฟ่นะคะ ที่นี่สวยมากค่ะ บรรยากาศก็คือเขียวขจีไปทั้งเมืองเลยค่ะในหย่อมนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนมีโอกาสก็มาที่นี่เลยค่ะหลงป่าคาเฟ่อุดรธานีค่ะ
Wow.
คาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างรีวิวเลยร้านนี้ว่าเด็ดสวยและมีความเป็นป่ามากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ในระหว่างที่เพื่อนๆก็ทานอาหารกันดิฉันก็แอบเข้าป่ามาก่อนเลยค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ ก็อยู่ที่หลงป่าคาเฟ่นะคะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ครับ
เลิศมากเลยค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยครับ
ค่ะ
กาแฟก็อร่อยอาหารก็เลิศ
ใช่เดี๋ยว
สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ว้าวสุดเลยค่ะ
Wow.
ที่ใครๆก็ต้องมายืนถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
จะกลัวหรือเปล่าและเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู
เพื่อนๆที่มาจังหวัดอุดรธานีก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะหลงป่าคาเฟ่ค่ะ
Wow.